โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาย Pakawat นะครับโอเคผมจะมาสอนสมัครเซิร์ฟ Sword Art Online นะครับ ให้พิมพ์ตามผมนะครับ ทับ register แล้วก็อีเมลครับ gaffcc@email.com อ๋อเอิญ6ตัวนะครับ รหัส เป็น GAF 4567890อ้าว what the fuck โอเค register ใหม่ email com เอ้า อ๋อ ชื่อนั่นเองนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เป็น ชื่อว่า โอเค ผมก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ครับ register k email com รหัส 01233456โอเคนะครับ ก็สมัคร ตามนี้เลย ให้เกิน6ตัว อีเมลที่ไม่ซ้ำใครและชื่อที่ไม่ซ้ำใครนะครับ ไม่งั้นมันจะสมัครไม่ได้ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ